มองหรือดังเนี่ยค่ะทางโคราชเขาจะเรียกมอง น้ำในในบ่อเราลึกมาก
พืชเราเข้าจมูก
ให้ไอ้อ้วนไปดัก ไอ้อ้วนจะจมน้ำตายไหม
นี่เลย นักกินเลยเป็นไง
เอ้ายังไม่ทันดักเลยนั่นมาแล้วหนึ่งแล้วเนี่ย
บอกแล้ว
ดูที่น่ะ มาแล้วหนึ่งแล้ว อะไรมันจะหมานป่านนี้หมานจริงๆเลย
มันมาชนเอง
ยังไม่ทันยังไม่ทันลงมองเลยเอา
โอ๊ยใจเย็นๆ
เอามา
ครับแป๊บนึง หาทางแก้มา มันวิ่งอยู่ข้างเยอะครับ อยู่พวกเยอะใช่ไหมนู่นน่ะ
เออโยนไปเลยโยนไปเลยเออ ไปเลยลงไป ยังไม่ทันล่อเลยมาแล้วหนึ่งตัวหมานจริงๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนได้แล้วหนึ่งตัวปลาตะเพียน คนเมืองนอกจับปลา เมียฝรั่งจับปลา นี่ค่ะ หนึ่งตัวเห็นเห็นหมานมาก
นี่ตีใหญ่ตัวหนึ่ง ไหนวะ นี่ตัวใหญ่ด้วย นี่
เอา พกไปก่อนพกพกไปก่อนพกไปก่อนลูก
มันน้องจะบอก ไม่ได้ไม่ได้จะรู้แล้ว
จะรุดเนี่ย
จะรู้จะรู้
เอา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 
เป็นไงบอกแล้ว
ได้อีกแล้วเพื่อนๆได้อีกแล้วค่ะ เอาตัวที่สองมาแล้วค่ะตัวที่สอง โอ้โหหมานจริงๆเลยหมานมากเลยนะคะ ไม่ใช่ปลาตะเพียนนะคะปลาขาว
ตะเพียนเนี่ยเปล่า
เนี่ย
ตะเพียนตะเพียนหน่อย
อืม โอ้ยได้อีกแล้วตัวที่ตัวที่สามเอาลุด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 
โอ้รุด <laughs> ติดเงียงมานิดนึง
ลุดไปแล้วนี่
รุดแล้ว
โอ้ย
มันติดเงียงมานิดหน่อยเลยหลุดเลย
เอาลุดไปแล้วลุดไปแล้ว ได้สองตัวทีนี้ตัวที่สามลุดไปแล้วครับท่าน ไม่เป็นไรเราเพิ่งยังยังกลางไม่เสร็จเลยค่ะ เพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวพูดไปฝั่งนู้นเลยนะ
อืม
เดี๋ยวพูดมอง อืมตีดีกว่า
อุ้ยมันมากเลยเพื่อนๆ
นู่น
โอ้มันอยากจะโชว์เพื่อนๆค่ะว่ามาดามจะทำได้ไหม
มันโดดเลย ไปฝั่งนู้นแล้วนะ
ไปฝั่งนู้นเลยนี่ฝั่งเดียวก็ได้โฟกฝั่งเดียวเลย
เข้าไป โอ้เดี๋ยวข้ามเอา
เอา
อื้อหือลึก
เนี่ยของเราก็มีผักกันจองด้วยค่ะเพื่อนๆนี่นะ ในสวนเรามีผักกันจอง นี่ งามมากเลยค่ะกำลังออกดอกสวยๆเลย
อืมชนขา
เอา กดลงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามองตึงก่อน นี่ชนแล้ว
นั่นนั่นนั่นนะ
ครับชนมองแล้ว
น้ำในบ่อเราลุกประมาณลุกวะเดลึก
นี่
สองถึงสามเมตรเนี่ยค่ะ
นี่ครับ
นั่นอุ้ย แกอย่าอย่าคว้างไกลนะเดี๋ยวตกน้ำใหญ่เก็บไม่ทัน
ครับ อืมใจเย็นปลา
ปลาใจเย็นๆใจเย็นๆนะปลานะยังไงก็ได้ทอด
เออ
ยังไงก็ได้ทอด
นู่นตรงนู้นเอาอีกแล้วนะ อันนี้เด้อ
มาใกล้ๆ
แน่นเกิน
<laughs> หลานโยนมาแม่นเกินมาโดนยาย ตัวที่สามแล้วค่ะเพื่อนๆตัวที่สามเดี๋ยว
ไหน
ตัวที่สามแล้ว
ดึงปึ๊ดๆเลย
เราเราไม่ต่อก่อนนี้ลูก
ต่อเสร็จแล้วครับ
อีกอันหนึ่งนะอีกมองหนึ่ง
อืมตรงนู้น
โอ้แต่มันติดจนหน้าสะออนไป
มันมันติดเร็วมาก
พอปั่นในนั่นเลย ได้สามตัวแล้วดิ กายยังไม่ทันเซ็ตเลย
นี่
นั่นนั่น
มันเยอะมันเยอะ
แต่มันตัวไม่ใหญ่มากเท่าไหร่
ยิ่งโยนนะยิ่งโยนนะ
อืม
ยิ่งโยนนะตัวใหญ่มันจะมา
เดี๋ยวใจเย็นๆ โอ้ยชนใจ ไอ้นี่มันก็คิด
เอาแล้วนะหนีเด้อ
เออ ตัวที่สี่ตัวที่สี่
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนี่
หมดแล้ว
หมดแล้วไปต่อ
เดี๋ยวผมมุดก่อน
เอายายถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ติดละโยนขึ้นมาเลย โอ้วันนี้มาดามมาดามหมานปลาจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ขนาดยังไม่เสร็จนะคะนี่
นี่ แกมองนี่ครับ
ยังไม่เสร็จเลยนะคะได้หลายตัวแล้ว
ไม่ต้องโยนอาหารหรอกเดี๋ยวแบบ
โยนพอแล้วไง
มันติด กันมอง
ดู
เอาเนาะ
ออกแรงหลายๆ นั่น โอ้ยวันนี้เพื่อนๆเอ๋ย เพื่อนๆจ๋า ดูสิคะ มันจริงๆเลยได้หลายตัวแล้ว นี่นะ
อ่ะเด้อ
อีกตัวหนึ่งแล้วครับท่าน ไหนเราเห็นไหม นี่ตัวมัน นั่น นั่นอะไรนะนั่นอะไร เขาแวบเขาแวบอยู่ตรงนั้นน่ะคืออะไร เอ้า
รู้จ้ะ
ไปซะแล้ว วันนี้แป้วครับท่านแป้ว อย่ามาเหยียบพักกันจองนะ
ครับ
พักอันนี้มันกินได้นะนี่
ครับก็เคยเห็นที่เขาขายในตลาด
เออ
น้ำเขาคอ โอ้เหนื่อย มันต้องเอาคอพาดกับเชือกเชือกเชือกอันนี้ถึงจะแก้ได้
วันนี้ยายหลานหมานมากค่ะ ยายหลานหมานจริงๆ
อันนี้
เอา
มันติดตรงเนี้ย
ไม่ต้องโยนนะ
ครับ
ยายเอาถังมาใกล้ๆแล้ว ใส่ถุง เอา
เนี่ย
อึกอักอึกอัก
ไอ้ที่ตรงเนี้ยมันแก้ยาก ยาวๆแบบนี้
ไหนอีกตัวหนึ่ง เออ
มันอยู่วงใน เฮ้ยเดี๋ยว ใหญ่วะนั่นน่ะ
ก็ยายบอกไง
นู่นน่ะใหญ่นู่นน่ะ
เออ
อืมกิน
เอาใช่มันปิดรูเออนั่นแหละ
เดี๋ยวกง ให้ปลาต้อยก่อน
สรุปผลงาน อันนี้ปลาดักมองนะคะ ก็ พอกินอยู่ค่ะวันนี้ ได้อาหารเย็นแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ